อว่า I gave her my best though, and she knows that, but I'm still praying. I gave her my world though, and she kept that and left me. And I know that it hurts my chest. We used to just have fun. Remember when there was no stress? Are you thinking that you want? me shaking it was those eyes that lit me up and made me crazy i'm talking about times that will never get back oh my baby i'm waiting please just take my hand today yeah i'm sick of A rainy days, but I'm working up the strength to try again. But well, she's on a time crunch, and I know that there's not much left. และเขาสงการนะครับจากรายการครับกคิวหน่องครับเขาจากเขาเปนการบนะครับจากเียอรมัดนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับน้องการอยู่ที่ร้านบ้านเรือรีคาเฟ่ครับบ้านเรือรีคาเฟ่นะครับอยู่ตรง 4, สะพานเจษฎาบนนะครับสะพานเจดนะครับของจังหวัดนนท์นะฮะหลายคนยังไม่รู้ว่าสะพานเจดอยู่ตรงไหนนะคะรับลองไปเิค้นขึ้ดตรงนี้ ใกล้กับสถานที่มูด้วยนะใช่ไหมน้องของการพาน้องของการไปเที่ยวมานะฮะเป็นตาล่าเก่าจังหวัดนนท์ใช่ไหมฮะเป็อะไรที่มมะะาาดนนีใช่ไหมคุณไปดูนะฮะมี่จุดเคดีสตมคลิปมาครับสายบูญรีสะพานเกษดานะฮะเป็นสะพานเกษดาเนี่ยแล้วก็มีอ่าพวกคาเฟิตี้ใช่ไหมการใช่ไหมที่เป็นคนม้วนที่สวยใช่ไหมครับมีจิ้งผีสวยนะข้างส,นะสวยมากเลยร้ยานอี้ไหนครับพ่อ ร้านหนูก่อนอ,อทางกับรถใต้สะพานเจษฎาบดินนะฮะจะทุ่มได้หนู่นะครับเป็นแบบนะครับจุดเี้ที่ไปตรงนี้นะตรงนี้นะคะแล้วร้านเนี้ยบรรยากาศดีมากๆเวลาเข้ามาข้างหน้านี่จะเห็นเรือเรือลูกเรือนอดเรืออะไรนะครับจอดเลยนะครเพราะว่าตรงเนี้ยมีธุรกิจเกี่ยวกับับเรือด้วยนะครับตรงนีง้เข้ามาข้างใน เข้ามาได้เลยครับบรรยากาศที่นี่สวยมากนะใช่ไหมขอการ,การดืมน้ำเลยนะเป็นไงฮะเป็นดืมน้ําสวยเลยใช่ไหมฮะการชอบมากบรรยากาศลมลื่นนะครับธรรมชาติสีเขียวเลยถ้ามองจากข้างนอกอา่าคิดว่าเป็น p r i v a t นะฮะไม่ใช่นะฮะตรงนี้เป็นรีมากเข้ามาได้เลยคุณจะเจอพนักงานเป็นรีทุกคนเลยและร้านเน,บบนี่ยบรรยากาศาีมากๆนะฮะคอนเฟิร์มว่าอร่อยมากนะครับ ถ้ามองจากภายนอกนะฮะเรียกว่าเป็นไพร์วิเวทนะครับไม่ใช่นะครับต like <fen Rabbit> ้องรับคนทั่วไปด้วยนะแต่ตรงเนี้ยพอดีธุรกิจของทางร้านเนี่ยมานเป็นครับเขาทำจากกับเช่าเลยด้วยเป็นที่เช่าจอดเรือนะครับเป็นคนดางเรือยอดเต็มแล้วเสร็จเปิดแล้วเนี่ยการเอาสักลํานั่นลูกไม่เป็นไรครับการบอกไม่เป็นไรนะฮะพอนี้อาหารเนี่ยน่าทานนะอาผมกันกินก่อนลูกผมกันกินก่อนเร็วนะครับนี่ก็ลอง นี้เมนูนี่จุกๆเลยนะฮะบุฟเฟ่ตอนนี้นะครับคือวันที่15เมษายนนะครับผมวันเราสรกการ15เมษายนสงการก์พอดีเลยถึง15เมษายนครับ259บาทเท่านั้นนะครับมา2จ่าย1นะครับมาสองท่านจ่ายเพียง1ท่านเท่านั้น259บาทสำหรับหมูนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อพึ้งก็นั้นเองเป็น3 5 9หนะครับแล้วราคานี้นะครับสำหรับบุฟเฟ่นะครับ ไม่รวมน้ำนะครับรถ้ารวมเครื่องดื่มเนี่ยรีฟิลสามสิบเก้าบาทเต็มตลอดเลยนะครับสานการนะครับอย่า algorithm. พลาดครับบรรยา, <ate> ากาศดีมากนะครับมีการล่มลื่นเลยริมน้ำเลยนะครับบรรยากาศแล้วก็อาหารอร่อยมากครับคือคอเปิร์นะฮะไม่หักเลยนะสถานการณ์เนี่ยข้าวผัดอร่อยมากนะข้าวผัดอร่อยเลยนะสถานการณ์เท่าไหร่ข้าวผัดสิบเติมสิบนะฮะ อร่อยมากบรรยากาศดีเป็นที่นะครับอย่าพลาดนะครับบรรยากาศนะเนื้อลื่นนะครับสัตย์จริต่อทานเจศรานะครับฝากด้วยนะครับร้านเอ่ยการบอกอีกทีนึงบ้านเรือนในคุครับสำหรับวันนี้พี่ตู่และขอกการต้องลาทุกคนกันนะครับสวัสดีครับอะไรเนี่ยเราจะหมดไหม